ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับ หลังจากเหตุการณ์ที่ยง ได้วิ่งหนีผีกองกอย ทำให้ยงได้พลัดหลงกับพรานและชาวบ้านไปคนละทิศคนละทาง นี่ก็เป็นวันที่สองแล้ว แต่เป็นวันแรกที่ยงจะต้องใช้ชีวิตคนเดียวในป่าแห่งนี้ ความรู้สมัยเรียนลูกเสือที่เหลือเพียงเล็กน้อยได้ถูกขุดขึ้นมาใช้ ทั้งการหาผลไม้กิน ตามล่าสัตว์ต่างๆหาน้ำจากต้นน้ำหรือเถาวัลย์ ยงเดินไปเรื่อยๆจนเจอกับรอยเท้าแปลกๆมันมีลักษณะเหมือนอุ้งเท้าเสือแต่ตรงส้นเท้ามันเหมือนคน รอยเท้าอะไรวะเนี่ย ยงพูดในใจและเดินไปเรื่อยๆจนได้ยินเสียงลำธาร เฮ้ยหรือเราจะวนกลับมาต้นน้ำเดิมที่เราเจอทองหรือเปล่านะ ยงได้เดินตามเสียงน้ำไป ทว่า ก็ได้มาโผล่ที่ต้นน้ำจริงๆ แต่มันคนละแห่งกับที่ยงได้เจอทองผีนั่น เลยตัดสินใจที่จะพักตรงนี้ ทว่า ยงทำห้างไม่เป็น จึงขึ้นไปนอนบนต้นไม้แทน ช่วงเย็น ยงพยายามอยู่หลายชั่วโมง ในการจับปลาในลำธารกิน ทั้งเหลาฉมวกอันแล้วอันเล่า หรือจะพยายามจับปลาด้วยมือเปล่า แต่ก็จับไม่ได้อะไรเลยสักตัว เมื่อความเหนื่อยล้ามันมากกว่าความหิว ยงจึงแบกสังขารขึ้นไปเตรียมนอนบนต้นไม้ หลับไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ จนได้ยินเสียงแว่วๆของผู้หญิงดังขึ้น เสียงนั่นเหมือนกำลังอยู่ในลำธาร ยงเปิดตาขึ้น สิ่งที่เห็น คือมีร่างของหญิงสาวร่างหนึ่ง ท่ามกลางแสงจันทร์ เธอกำลังแช่น้ำอยู่ในลำธาร ยงนึกในใจ หรือเราอาจจะขอความช่วยเหลือจากเธอได้หรือเปล่านะ ที่สำคัญน่าจะสวยขนาดเห็นแค่ข้างหลังนะเนี่ย แต่ไม่ทันที่ยงจะได้หาวิธีลงไปเธอคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ลงมาสิจ้าพี่ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะคนที่นี่เขาพูดสำเนียงแบบนี้กันหรอกเหรอ ช่างมันเถอะ ไหนๆเธอก็คงเห็นเราตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ยงเตรียมตัวลงไป แต่ในใจก็คิดว่า แล้วกลางป่าแบบนี้มีผู้หญิงหน้าตาสวยๆแบบนี้มาเดินคนเดียวกลางป่าด้วยหรอวะ ผีกองกอยก็ยังเจอมาแล้ว ไม่ใช่วันนี้จะเป็นผีผู้หญิงอีกหรือเปล่าวะเนี่ย เธอเริ่มหันมา แววตานั่นช่างเปี่ยมไปด้วยความเสน่หาแต่ก็แฝงไปด้วยความน่ากลัวแปลกๆรออะไรล่ะจ๊ะพี่ลงมาเถอะ ยงไม่อยากลงไป แต่เมื่อจ้องตาก็เหมือนถูกมนต์สะกด ขามันก็ก้าวลงไปเองซะอย่างนั้น สุดท้ายรู้ตัวอีกที ยงก็ยืนอยู่ต่อหน้าผู้หญิงสาวปริศนาคนนั้น ได้เห็นหน้าชัดๆรู้สึกได้เลยว่าเธอช่างสวยมาก ทว่าแววตากับโครงหน้ามันช่างน่ากลัวแปลกๆ เธอแต่งตัวแบบชาวบ้านก่อนจะใช้วาจาเสน่ห์พูดล่อลวงให้ยงหลงไหล ยงยืนนิ่งมองหญิงสาวคนนั้น ราวกับว่าถูกมนต์สะกด ทว่าอยู่ๆ เธอก็พูดขึ้นมาว่า ร่างของข้า จะได้สมบูรณ์ขึ้นสักที หญิงสาวคนนั้นก็มีสีหน้าแปลกๆแววตาก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มขึ้นมาทันที ทว่าอยู่ๆร่างกายของเธอก็เปลี่ยนไป มีหางงอกมีลายเสือขึ้นตามตัวแต่ยังอยู่ในร่างของคน นี่มันครึ่งคนครึ่งเสือ ยงรีบถอยจนหลังไปติดต้นไม้ หรือรอยเท้าแปลกๆที่เจอจะเป็นของผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า เธอเดินตามเข้ามาอย่างช้าๆยงนึกในใจ นี่มันอะไรกันวะเนี่ยหนีเสือปะจระเข้ชัดๆยงค่อยๆถอยไปและใช้มือหยิบฉมวกที่เหลาไว้แทงปลาเมื่อเย็น ใช้ฉมวกแทงเข้าไปที่สมิงตนนั้นอย่างจัง ยงรีบปีนหนีขึ้นไปบนต้นไม้และนั่งมองสมิงตนนั้นด้วยความกลัว โดยไม่รู้เลยว่า เธอแค่แกล้งเจ็บปวดทรมานให้ยงตายใจ จากนั้นก็กลายร่างเป็นเสือและกระโจนหายเข้าไปในป่า ยงถอนหายใจด้วยความโล่งอก คิดว่าคืนนี้เธอคงไม่มาแล้ว พลางคิดว่าจะไปต่อหรือรอพรานอยู่ตรงนี้แต่ถ้ารอพรานอยู่ตรงนี้สมิงสาวนั่นต้องกลับมาอีกแน่ และคืนนี้ มันคงจะไม่ปล่อยยงไว้ ยงรีบหากิ่งไม้มาทำเป็นธนู ใช้เอ็นตกปลาผูกหนังยางหลายๆเส้น พอให้สร้างแรงดีดได้ จากนั้นก็สร้างกับดักไว้ เผื่อว่าหากสมิงสาวนั่นกลับมาอีกรอบอย่างน้อยก็ยังมีอะไรไว้ป้องกันตัว เมื่อเวลาค่ำมาถึง ยงขึ้นไปรอบนต้นไม้เพื่อรอรุ่งเช้าจะได้รีบออกไปตามหาพรานชุ่ม เพราะความเหนื่อยจากการต่อสู้กับสมิงตนนั้น ทำให้ยงเผลอหลับไป ทว่าเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน บรรยากาศเต็มไปด้วยหมอกน้ำค้างปกคลุมทั่วบริเวณป่า ปนกับอากาศในป่าที่หนาวเหน็บไปถึงกระดูก ความหนาวปลุกให้ยงตื่นจากนิทรา พลางเห็นเงาเรือนร่างของผู้หญิงอยู่ในสายหมอก ร่างนั่นนั่งคร่อมบนตัวยง และได้ใช้มนต์สะกดไม่ให้ยงสามารถส่งเสียงได้หรือควบคุมร่างกายตนเองได้เลย เธอเหยียบหน้าอกยงและยืนขึ้น จากนั้นก็แหงนหน้าเข้ามาใกล้หน้าของยง ยังไม่ทันที่ยงจะได้ลืมตามองอย่างชัดๆอยู่ๆร่างนั่นก็ใช้กรงเล็บที่คมกริบข่วนไปที่ร่างของยงจนโชกเลือด เธอหัวเราะด้วยความดีใจ ที่จะได้ร่างมนุษย์เพิ่มอีกร่างเพื่อเสริมอิทธิฤทธิ์ให้ตนเอง ยงขยับไม่ได้ กรงเล็บนั่นตวัดเข้าใส่อย่างบ้าคลั่ง จงเป็นร่างมายาของข้าอีกร่างซะ ข้าจะได้ไปหลอกเพื่อนของเจ้าอีกสองคนนั้น ยงพยายามยกแขนขึ้นมาป้องกันตัวเองจากกรงเล็บนั่นทว่าคราวนี้สมิงตนนั้นได้ง้างกรงเล็บขึ้นจะตะปบลงที่ยง แต่อยู่ๆร่างของเธอก็ถูกใครบางคนกระชากออกไป จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังลั่นป่า ยงเห็นพรานชุ่มยิงปืนไปที่สมิงตนนั้น ทว่าอยู่ๆมันก็หันควับมาทางยง คำรามลั่นและพุ่งมาอย่างไว พรานชุ่มรีบยิงปืนออกไป โดนช่วงกลางลำตัวของสมิงตนนั้นพอดี ทว่าคราวนี้สมิงสาวนั่นเหมือนจะถูกแรงอัดจากกระสุนที่พรานชุ่มยิงใส่ ร่างของเธอกระเด็นไปกระแทกที่โขดหินข้างล่างพร้อมส่งเสียงร้องคำรามลั่นป่า จากนั้นก็หนีหายไปในความมืด พรานชุ่มจึงพูดขึ้นมาว่า เรารีบออกจากที่นี่กันก่อนกระสุนนั่นข้าได้ลงอาคมไว้คงทำได้แค่ให้มันเจ็บตัวได้เพียงเท่านั้นไม่สามารถทำให้มันถึงตายได้เมื่อถึงรุ่งเช้าก็ต้องรีบออกจากป่าแห่งนี้ ไม่เช่นนั้นได้เจอทั้งกองกอยทั้งเจ้าสมิงนั่นรับรองได้ตายกันหมดแน่ จากนั้นพรานชุ่มก็แบกร่างของยงออกจากตรงนั้น และไปพักในถ้ำที่อยู่ห่างจากแถวนั้นประมาณ1 กิโล จากนั้นก็ได้ลงอาคมกำกับพื้นที่ไว้เพื่อไม่ให้ผีหรือสิ่งชั่วร้ายเข้ามาได้ ยงสลบไปเพราะความเจ็บปวดจากบาดแผล พรานชุ่มจึงหาสมุนไพรแถวนั้นมาทำแผลให้ยงเพื่อบรรเทาความเจ็บจากนั้นทั้งสองก็ได้หลับไป เมื่อรุ่งเช้าอาการยงก็ดีขึ้นพอที่จะเดินได้พรานชุ่มจึงรีบพายงออกจากป่าแห่งนั้นยงจึงถามพรานไปว่า แล้วชาวบ้านอีกคนล่ะครับ พรานชุ่มจึงบอกว่า หายไปไหนก็ไม่รู้เราออกจากที่นี่กันก่อนเดี๋ยวค่อยพาชาวบ้านเข้ามาหากัน อยู่ที่นี่มันอันตราย แต่เมื่อเดินทางออกมาถึงชายป่าก็พบว่าชาวบ้านคนนั้นออกมารอที่ชายป่าอยู่แล้ว โชคดีที่ชาวบ้านคนนั้นไม่เป็นไร อาจเป็นเพราะชาวบ้านคนนั้นไม่ได้มีความคิด ที่จะหยิบของมีค่า หรืออะไรก็ตามที่ตกอยู่ในป่า ที่ไม่ใช่ของตน จึงทำให้ตนแคล้วคลาดจากเรื่องลี้ลับ และความอาถรรพ์ของป่า ทั้งสามจึงได้ออกจากป่าแห่งนั้นอย่างปลอดภัย เรื่องนี้ จึงทำให้ยงได้รับประสบการณ์ที่จดจำไม่มีวันลืม เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ghostland แดนผีด้วยนะครับ